ป๊าดหมูนี่แม่พี่น้องครับผมมางามแท้
เป็นตาหักคัก
เอาคะแนนเห็นแม่น้องขวัญ
นี่แม่ แต่อยากหัวตาหักอีหลีเลย
ครับผมเห็ดปวกเด้อนี่ครับผมมันกำลังขึ้นพี่น้องมึงเป็นยุ่มเลยครับผม โอ้จิ้มดีแท้
ดินเป็นเป็นแบบแค่ดินล้วน
เนี่ย
นี่สิเปิดเนาะว้า
ว้าว
วเห็นนะ
ใบแห้งใบยานเพิ่นร้อน โอ้กำลังงามเลยพี่น้องครับ งามแต่แม่น้องขวัญนี่หมู่นี่เนาะ ครับอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อพี่น้องครับผม ครับ
ใส่ตาก่อนยานหลุดมือ
เริ่มบอก หาไม่ยาก ป้าเป็นยังล่ะแม่น้องขวัญอยู่ทางหน้านั่นว่ามันเห็ดปวกเท่านั้น
ว้าตายเห็ดปวก
เห็ดปวกเกิดแล้วพี่น้องครับผม
เป็นเห็ดปวกขี้ง่อยเนาะไอ้เนาะ
เมียนครับผมเห็ดปวกสวนยางครับผม
เห็ดปวกสวนยาง
เมียนเบิ้งคุณน่ะป้าดครับผมงามพี่น้องเลย
บ่ได้
ผมบักหลายเลยเด้อพี่น้องพุ่นอากลากพุ่นเห็นตะขาครับผมใบไม้เงื้องๆน่ะแม่น้องขวัญเจ็บเลย
แม่น แม่นเหมือนเลยไอ้
เมียนครับผม หนุ่มเลย กำลังงามเลยพี่น้องกำลังแกงครับผม
ขาเพิ่นก็สิบ่ยาวปานใดนะอ้ายนะ
เมียนครับผม ขาบ่ค่อยยาวแต่ว่าแกงกับเสียบพวกเอาเด้อพี่น้อง
แม่น เป็นเห็ดปวกสวนป่ายางเนาะอ้าย
เมียนครับผม กำลังเกิดได้พี่น้องครับผมช่วงนี้
หลายอีหลีพุ่นทางพุ่นก็มี
เมียนครับผมไปแม่น้องขวัญเนาะครับ ลุยเลยครับผมผุดยาวเลยเป็นเป็นแถวเลยครับผม
สวัสดีก่อนอ้ายสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
มื้อนี้มีผลิตภัณฑ์เนาะค่ะ มานำเสนอเป็นผลิตภัณฑ์จุฬาเซรั่มเนาะค่ะ
เมียนครับผม
ลดฝ้าลดสิวลดริ้วรอยลดจุดด่างดำเนาะค่ะ
เมียนครับผมก่อนที่ไปลุยกันแม่น้องขวัญเฮาครับผม
แม่นค่ะ
ครับผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาเสนอคือเก่าแล้วพี่น้องครับผมท่านใดสนใจน่ะสามารถทักแชทกันมาได้เลยพี่น้องครับผมจุฬาเซรั่มครับผม
แม่น แม่นค่ะ จ้า
ครับผมไปแม่น้องขวัญลุยเลยครับผม
วินี่ที่อายบ่เอาเด้อ
เนี่ยไอ้สัตว์ตัว
เอาสิก่อน
ดอกกำลังแก่ครับผม ไป
อู้อันนี้แห้งหลาย
จักจูมแล้วมันน้องขวัญยัน
นี่แห้งหลาย
โอ้ยเบิ่งพี่น้องครับผม อากลากเลย ขาบ่ยาวเด้อพี่น้องครับผมครับ
เป็นเห็ดปวกกิ๊กหน่อยฮะ
แม่นครับผม
ในป่ายาง
ขาเพิ่นบ่ยาวครับนี่ มันดึงขึ้นก็ได้พี่น้องเพราะว่าดินมันอยากหลวมๆจังหน่อย มันแม่น้องขวัญบักหลายไง โอ้ยเบิ่งครับผม
ได้ไม่ปกกับแม่นได้เห็นเนาะ
แม่นใบไม้เงื้องๆละแม่นโลดระวังอยู่ขาเด้อจูมมึงไงเด้อนั่น ระวังเหยียบเด้อ
โอ้ยหยังก็เป็นแบบนี้
ที่มืดเนี่ยจังน้อยเด้อพี่น้องครับผมตอนนี้ก็ใส่ไฟซอยครับผมวันในสวนยางมันมื้อนี้ครึมๆฝนสิตกแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวเอาเห็ดปวกก่อนเนาะแม่ขวัญเฮาจังขึ้นดอยครับแม่เป็นหยังล่ะเด้
ค่ะคุณไอ้แม่นหมดเลย
<laughs> แม่นครับผมเป็นหมู่เลยเด้อพี่น้องครับผมบ่แม่นสิเป็นตาเพิ่นเนาะแม่น้องขวัญ
เห็นป่ะนี่ว้า ว
<laughs> แล้วเบิ่งนี่แหมมันหยังนี่อะไรนี่ว้า งามแท้เอา
ลองลุกเบิ่งหน่อยลุกเบิ่งหน่อย
เนี่ย
ขาก็บ่ออก
ขาบ่ยาวดอกพี่น้องแต่ว่ามันอยากแน่นจังน้อยเนาะแม่ขวัญ
เนี่ย
อืมเนี่ยแล้วเบิ่ง
โอ้ดอกงามคักดอกก็พอดีพอดี
เนี่ยพอดีแกงพี่น้องครับผมมันมองไหนใบไม้เงื้องๆแล้วย่างใส่โหลดพี่น้องครับผมบ่พลาดดอก
บางหม่องก็เป็นดินหลวมๆบางหม่องก็เป็น
เนี่ย ที่แรกว่าจะเอาเสียมเหรอพี่น้องแต่ว่าขาเพิ่นบ่ยาวครับผมมัน
เจียน เนี่ยบ่เนี่ย
บ่คือเห็ดปวกทางอีสานเด้พี่น้องครับผมขาเพิ่นบ่ยาวเก็บแบบยาวๆเลยพี่น้องครับผม เห็นไหมน้องขวัญทางหลังพี่แม่แม่เงื้องเห็นบ่
ตาย
อยู่มันไกล
เอ้ยเบิ่งแหน่
แนมบ่ดีก็บ่เห็นได้พี่น้องเพราะว่ามันมืดครับผมดอกก็ดำๆ
ใบไม้ก็ปกเนาะ
เนี่ยครับ
ต้องเบิ่งดีๆเป็นครึมๆหน่อย
เนี่ยฝนนี่ตก
ฝนสิตกอีก
โอ้เมื่อวานปลาขึ้นพี่น้องครับผมฝนตกฝนตกหนัก
เอานี่ก่อน
เนี่ยล่ะคือลมตกหนักจริง
เอาบ่ได้เหยียบยังวนไปวนมาก็เหยียบนะ
เนี่ยอ่ะนี่ดีใบไม้เงงๆขาบ่ยาวดอก
ดอกนี้งามแท้
เนี่ยนั่งดอกก็อ้วบอ้วบครับผมเป็นตาแกงแซ่บเนาะแม่งฟ้า
จ้ะ
โอ้ผมกำลังขึ้นใหม่ๆก็มี
อืมนี่ขาเพิ่นไอ้
เนี่ยเพิ่นดันใหม่ๆขึ้นเนาะแม่น้องขวัญครับมีแต่อวบๆพี่น้องครับผมดอกกำลังแซ่บเลยครับนี่บักหลายเด้อพี่น้องพุ่นใหม่ๆเงื้องๆน่ะแม่นเลยครับผมย่างใส่เลยทงห่าวใช่ไหมน้องขวัญ
แม่นหมดเลย
บ่ได้เก็บเห็ดปวกโอ้โดนแล้วพี่น้องครับผมครับ
อยากได้ขาเพิ่นเนาะอ่ะ
แม่นครับถ้าฝนบ่ดีอีหลีเนี่ยเพิ่นสิบ่ค่อยออกครับผมในสวนยางพุ่นแม่น้องขวัญมึง
โอ้แล้วเบิ่งเรื่องแม่นหมดเลยเด้พี่น้อง
อาดครับผม มีแต่แนวเดียวครับผม ดอกกำลังงาม
ว้าว
อยู่หลอกขาได้ไหมผมต้องเปิดเบิ่งนั่นแม่นหยังมันนู้นๆนั่น ว้าวอุ้ยเป็นยุมเลยพี่น้องครับผมนะอืม
อุ้ ย อุ้ยงามคัก
เนี่ย
อันนี้ก่อนจ้ะ
เอาเป็นยุมก่อน
เอาใส่อันอันนุ่มก่อนวะ
เนี่ยครับผมไม่ได้เสียบลงเลยดอกพี่น้องขาบ่ยาวครับบ่ต้องดราม่าเด้อพี่น้องครับผมเห็ดปวกคนที่ขาบ่ยาว
สิว่าบ่เอาขามันขามันบ่ค่อยยาวเนาะค่ะ
เนียนครับผม ดอกกำลังสวย โอ้ยเบิ่งพี่น้องครับผม
นุ่มนี่
เนี่ยเอาไม้ออกได้ไหมครับนะ งามพี่น้องเลย
<laughs> จุกกอหยาเกิดที่กอหยา
มื้อนี้เลย กินของหวานแล้วเฮามื้อนี้ครับผมคาราซองพี่น้อง <laughs> มันเสียงฝนมันหยังปอกแป๊กปอกแป๊ก
เสียงน้ำ ข้างใบยาง
เงียนบ่
นี่ดอกนึง บนบังกอหยา
อ๋อพอแกงแล้วบัดนี้ <laughs> ไปรุ่นต่อครับผมครับผม ปาดหมูนี่แม่พี่น้องครับผมมางามแท้
เป็นตาหักคัก
เอาคะแนนเห็นไหมน้องขวัญ
นี่แม่ แต่อยากหัวตาหักอีหลีเลย
ครับผมเห็ดปวกเด้อนี่ครับผม
นี่แม่
บ่เป็นตอน้อยไหมเนี่ย
เอาขายาวตัวไอ้
เนี่ย มันกำลังขึ้นพี่น้องมึงเป็นยุมเลยครับผม โอ้จิ้มดีแท้
ดินเป็นเป็นแบบคือดินล้วน
เนี่ย
มาสิเห็นหน่อย
เนี่ยครับย่างไกลไปไกลมาอยู่พี่น้องดอกเพิ่นดำครับผมแนมบ่เห็น
ดอกนึง <laughs> ดอกดำๆน้อยๆ
นี่ดอกนึงเห็นบ่
จังซั่น แต่ละขา
โผล่น้อยๆ โอ้ย
งามคัก
กำลังเป็นเจ้าขาดเดี๋ยวผม
อยากได้ขาเพิ่น หมู่นี่ก็หลายเติบเลยนะ
แม่นครับผมหมู่นี่หลายเติบ เดี๋ยวนะไป ดอกนึง สองคนขาร้อนแล้ว
เสียงฝนเนาะ เสียง
ลม เอา
เห็นบ่
ยาวๆเลยพี่น้องครับผมโอ้ยกำลังเป็นเขียวขาดคุณ หลากๆอยู่
โอ้ปุ่นปุ่น
เอาใหม่ไว้ เปิดเบิ่งนะ
ดังปุดโลด แบบนี้เป็นสีสีดำๆหน่อยเนาะ
ครับ โอ้ย ไก่สองเขียแล้วเนี่ยมันนี่แนมบ่เห็น
ยื้อตาหักเถอะ
นี่ครับกำลังเป็นตาหัก
นี่
ดอกตัวปอแตะแตะ ตุหมูที่นี่
เสียงฝนมา
บ่
อืม ดอกเพิ่นเนาะ
เขารอแค่แหละเนี่ย
นี่ก้อนสิบ่เห็นว่าหั่น
เนี่ย
นี่ว่าซั่นสิได้เหยียบ มาเบิ่งแหน่ <laughs> สองดอกนี่
มันเป็นยุมนี่แนมเห็นอยู่
ที่เพิ่นกำลังสิเกิดใหม่ๆมันเป็นสีดอกดำๆเนาะ
อืม
บ่ค่อยเห็นปานใด
ล้างง่ายอยู่ดอกแม่ควร
เอา
ดิ
ขาออก
เนี่ยขาเพิ่นบ่ยาว
เอาลงหางเช้าหนัก แม่นบ่
แม่น
หามันดอกน้อย
นี่ดิ โอ้ยดอกนี่
นุ่มนี่ไหม
ยัง
ก้อนหินบ่อย ก้อนหิน
นี่บักอย่าง หน่วยอะไรกันเนี้ยบ่เห็น <laughs> ว่ามันเห็ดปวกไก่หน่อย ได้ละ
พี่ไอายมองนี่ นี่ <laughs> เอาบ่แนมดีๆว่าเห็นเลยนี่
อืม
ต้องหลุดมือ น้อยหลาย
คือส้มพลอยเถอะเนาะ อู้สองดอกนั่นงามจังเลย โอ้ดอกทำนี้พอดี
สองดอกนี่พี่ไอ
ดอกตุ๊ปุ
มาเบิ่งอันนี้ นี่สิเปิด
ว้าว
เห็นไหม
ใบแห้งใบยานเพิ่นร้อน <laughs> โอ้กำลังงามเลยพี่น้องครับ งามแต่มันน้องขวัญนี่หมูนี่เนาะ ดอกพอดีแกงครับผม นี่หวานเนาะ ครับอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อพี่น้องครับผม ครับ
ใส่ตาก่อนยานหลุดมือ
ลืมบอก <laughs> ขาไม่ยาว
เห็ดปวกกิ๊กหน่อย
อย่างคือดอกเป็นตาหักขาเหียนๆไหม <laughs> อืมโพ่นปวกดิมัน
ปิดไปเนาะ
เป็นปวก
ดอกนี้น้อยหน่อย
<laughs> เต็มแล้วกัน พี่น้อง <laughs> เป็นตาหัก
โอ้ยหลุดมือ หน่อยหลาย
ปาดเบิ่งพี่น้องกับผมหมู่นี่ผมว่ามันเป็นรอยอยู่ดอกพี่น้องครับผม
คนไอแม่นหมดเลย
แม่นครับผมไปไม่เงื้องๆแนมเห็นบ่พี่น้องพุ่นครับผมหลายคักพุ่นเอาแม่นขวัญเอาทางใดก่อนเอาบ่ถือ
แม่นแม่เงื้อ ทางบนก็ไหน
หลายหมองคัก
เหยียบด้วยนั่น
<laughs> ใส่ละ
อยู่ข้างหลัง
เก็บแบบมันๆเลยพี่น้องครับผมแบบมือลั่นเลย <laughs> แม่นขวัญเอาพี่ก่อน
ปาดไอ้ ถึง
นั่นพุ่นอ่ะ
อืม
ครับผม ปาดหมูนี่หลายได้แม่นขวัญครับ หลายก็ร้อยพุ่นละครับผม ครับเขาจะเก็บแบบยาวๆเด้อแบบพี่น้องบ่ต้องตัดต่อบ่ต้องใส่ทะลิงบ่ต้องใส่ตัวแสดงแทนพี่น้องครับผม <laughs>
นี่ดอกนี่ดอกไงวะไอ้
แม่นครับผมอวบคักพี่น้องเบิ่งพุ่นนะ เอาเปิดเบิ่งกันนะแม่น้องขวัญอีหยังทั้งหน้านั่น
ระวังเหยียบเด้อ
ไหนล่ะ
ข้างขาไอ้
ว้าวพี่น้องอุ้ยเบิ่งครับผมเปิดไปยังตะพ่อ
อื ม
<laughs> ไปยับไป จาดจังได้กับบ่แลนเนาะแม่น้องขวัญครับหมานแท้แน่นอนพี่น้องมื้อนี้กันได้เห็นแล้ว <laughs> เอามาเงื่องทางพี่บัดนี้ เปิดเบิ่งกันนะนี่มันหยังนี่
ว้า
ว้าว
ว เออถ่าย
อุ้ยเบิ่งพี่น้องครับ
อุ้ยนี่ดอกนึง
แล้วเบิ่งเด้อ
อุ้ยแห้งเปิดไปแห้งพ่อ
แม่นครับผม คือดอกงามแท้ทางนี้อุ้ยหมู่นี่ดอกใหญ่เนาะแม่น้องขวัญ
อ่ะดอกพอดีเลย
แม่นอวบก็วังหันอยู่
แม่นมันไงโมแม่น
เอาถอยมาแม่น้องขวัญ เอ๊ะมันยังนู้นๆนี่เอาเปิดเบิ่งกันนะ
ว้าย
มันยัง เอ้ยพญาคางคกซะนะ เห็นไหมมันมันบ่เป็น
อุ้ย
มันบ่เป็น
ออกไปเอาออกไปเนี่ย
มันบ่เป็นเห็ดปวกตัวนี้
เอาออกไปเนี่ย
คันคากตัวนี้
อุ้ยเอาออกไปก่อน
นี่เอาแม่น้องขวัญมาพี่ เอาออกไปใส่ นี่ดี
อุ้ย
เอาเอาปกไว้เอานี่ปกไว้แล้ว บ่เห็นดอกวันนี้ <laughs> ห่วยว่ามันเห็ดปวกบ่แม่นตัวนี้มันได้มัน พญาคางคก <laughs> ใหม่ๆเงื้องๆเนาะ หมดติดแล้วครับ
ปวกเลยปวกกับหมด
หมดขั้น แน่นวะ เอาให้ดี เออ
อุ้ย ยอมจริง
งามไหมหักวะ
อุ้ยของมันก็บ้า
นี่ดิ หมดหมดหมดขั้นดิ เปิดก่อน
หมดหน่อย
ว้าว อันนี้หมดจ่อมันครับมันหวาน มันนะอุ้ยเบิ่ง งามหลาย
อุ้ยหมดขึ้นเพิ่นเนาะ
นั่นครับผม สัวสิเต็มตาเพราะมันสิเป็นสองพันดอกหมดที <laughs> ดอกซ้ำนี้เนาะมันว่า เนี่ยบดีบ่เห็นเด้อพี่น้องครับผมปลามันจากมือครับผม ครับขนาด พญาข้างหงยังแนมบ่เห็นเพิ่นอยู่ อย่ามันจิ้ม <laughs> น้องขวัญไปแกง แกงหวานๆนี่
หมดได้
มาเด้อพี่น้องครับผมมาสดของหวานน้ำกันคละซองครับผมมื้อนี้ครับผมหมานคละซองแล้วเฮา
อุ้ยเพี่ว้าวยังไม่ได้ดิ
อู้ยระเบิง เนี่ย อู้เปิดไปยังตะพอยังตะหลาย เอายาวๆเลย ผมมีการตัดต่อเด้อพี่น้องครับผมสาวเดียวเลยครับผม
ในตาก็มี
<laughs> อย่าคิดบอม <laughs> เอาเปิดไปเรื่อยๆครับผม
อุ้ย
เนี่ย
หมดซ้ำ
มันเดินมันขวัญ ใหม่ๆเงื้องๆก่อนนี่
ตามาเท่าไหร่
อืม ใช่ละ
ตาจะสั่งด้วย
ใบไม้เงื้องๆเปิดดู ว้าว <laughs> มันกระดันได้เนาะ
แต่ว่าหมดให้ขึ้นง่าย
มันหวานหมดขั้นนั้นเจาะ
หมดขึ้นขึ้น
อือมาให้พี่มัน
ไอ้ดอง
เนี่ยอุ้ยงาม
แรงก็ดัง
ไม่
โอ้ยหมด
อืม
หมดตัว
ฝนจะตกขักโพดเนาะว่าหัน ครับ
บางดอกก็เปื่อยได้
แมนครับผม มันตัวคล้ายกับอมน้ำพี่น้อง ดูฝั่งนี้ อยู่เราอยู่เรากับตาแมนบ่นะ
อืม
<laughs>
อืม
<laughs>
<laughs> มาต้นกับสาวจันีแดงไปทางถึงนะ
อ๋อด <laughs> ครับเพิ่นก็มาเก็บหลายกันเด้พี่น้องครับผม มื้อนี้
ขันบ่อนหมดว่านี่เพิ่นก็สิงามแน่นอน
แม่น หมดจอติ
หมู่นี่หมดจอเพิ่น
อืมเดี๋ยวเบิ่ง หมดขั้นหน่อยได้ไหมเพิ่น มันกำลังขึ้น
คันบ่หมดบ่ขึ้นนี่หมู่นี่งามงามจ้ะ
แม่น หลายพร้อมเนาะ
ดอกก็พอดีเลย
ไปละนี่ <laughs> ว้า
นี่
มาแม่นขวัญตั้งพี่ เลี้ยวขวา
อุ้ยนี่อ้ายบ่นี่
เนี่ย แต่เนี้ยเห็นหมองมันหลายพี่น้องนี่แหม่เบิ่งพี่น้องป้านแม่นขวัญมาเปิดเบิ่งกันนะ บุญนะ
โอ้กำลังสีเหยียบ
แม่น โอ้เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง มาเปิดใบไม้ซอยกันครับผม เงื้อเงื้องนี่แม่นเลย โอ้ยเบิ่ง ขาเงาปันเสาโทรเลข
ขาขาวๆจ่อยๆ
ครับมันก็ดันใบไม้ขึ้น
<laughs> หมดหลายพี่น้อง
อู้ดอกทำนี่นะงานควันเก็บง่ายเนาะ
จ้ะ
ขากำลังเงา
หมดหลาย
อ้าว ไป ดอกกระล่อนไปนี่ <laughs> พี่น้อง อืม พี่ก่อน
ดอกนี้คืองามจ้ะ
ป้าเบิกข้าวเดียวแม่งก่อนเกือบเต็มตา
เกือบเหยียบ
ดอกหน่อยเนี่ยบ่เห็น อุ้ยแม่นขวัญทั้งหลังทั้งหลังเห็นบ่นั่นนี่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 ว้าด
อุ้ยเหยียบด้วยนี่
โอ้แม่น ตัวตะกัน ว้าวพี่น้องครับผม งามหลาย
หมดไอ้ หมดหลาย
หมดกระสร้างเพิ่น เขาเอาแตะเห็ด
หลาย ป้า
โอ้เต็มตาแล้วทั้งนั้น
ด
เดี๋ยว
ปะทู
บอกกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอ
ทางพุ่นแห้ม
ย เดี๋ยวหยุมมึงนี่เก็บบาทกัน
หมดเลย
อืมหมดคัน
เบิ่ง
โอ้
<laughs> โอ้สายแล้วพูนตาเหรอพี่น้องครับครับส่วนด้วย
ไปถาเด้อ
คืองาม
งาน
ไปถา
แท้
ไปถ่าก่อน
ไปถาเด้อ
นี่
สิพาไปหาอีกไปพูดละไปหาอยู่บ้านเด้อเดี๋ยวค่ะ
เอออยู่ทางไหนล่ะ
นี่
ครับมื้อนี้ก็มากับต้นตะลุยกับสายแหลมเมื่อเก่าเหรอพี่น้องครับผมคุณนะอุ้ย เต็มตาหรอบัดนี้ <laughs> ครับผม
เด้อไปถ่ายอยู่เถียงเด้อ
เอาข้างๆกันพี่น้องกับหมู่นี่ก็หลายคือกันพี่น้องครับผมครับบ่ได้ย่างไกลเด้พี่น้องครับผม มันเกิดแบบเป็นหมู่แบบล่ามไปเลยครับ เด้อ
มีทุกเหงานะมีทุกต้นอะไรอะ
แม่น บ่ได้ ถ่ายหม่องแบบ เบื้องกว้างให้เบิ่งครับผมแบบถ่ายให้เก็บไปเลยครับผม
ตรงนี้ขายาวค่ะ
อืมเนาะ โอ้ตัวนี้เห็ดปวกออกหลายพี่น้อง
ฝนตกซุมื้ออ้าย มันก็เลยออก
อืม นี่ดอกนึง อืมนี่ นู่นนี่แม่นขวัญเอาไปแม่นบ่นี่
ว่า
นี่ สองสาม
อืม
สองดอก จีเพิ่น อืมเบิ่ง
โอ้ยนุ่มนึงอ้าย
เนี่ย
จับคำสิเอาล่ะ
โอ้ขาก็สูง
คือแข็งแข็งครับ
อีกหมู่หนึ่งครับผมข้างๆกันพี่น้องครับผม
ขายาว
งานครับผม มันเป็นไม้นูนๆนี่ครับบ่ค่อยพลาดดอกพี่น้องครับตั้งเสียก็เป็นพญาคางคก
ตกใจหมด
งามแถมนางขวัญเป็นแถวเลยครับผม
<laughs> หอดลูกเพิ่น
น้อง
ขาเพิ่นอยู่ไสล่ะ
โอ้ยครับข้างทางพี่น้องครับผมมานี่
ต้องใส่มีดนะ
เนี่ยครับผมโลกอย่างเดียวพี่น้องช่วงนี้
โอ้โห
งามหลาย
ถิ่มมาลอยเสียดายจ้ะ
เนาะ โอ้มือนี่หมานคักเนาะแม่นขวัญ
เต็มตา
ล้นกระตาพุ่นบ่แม่นเต็มเด้ล้นตาพี่น้องครับผมพุ่นน่ะป๊าดจัง ล้นตาเลยครับผมครับ โอ้หมานคักพี่น้องครับครับมื้อนี้หมานคักเนาะแม่นขวัญ
แม่นค่ะ
ครับผมมื้อนี้โอ้บ่ได้ไปไกลพี่น้องครับเอาอยู่ในสวนยางนี่แหละเต็มบกอกเลย <laughs> เต็มกระตาครับผมครับจะได้กับฝากจุฬาเซรั่มในเด้อพี่น้องครับผมครับ
เป็นผลิตภัณฑ์เนาะค่ะ เป็นจุฬาเซรั่มค่ะลดฝ้าลดกระลดสิวลดจุดด่างดำเนาะค่ะ
แม่นครับผมท่านใดสนใจทักแชทไปเด้อพี่น้องครับผมครับผู้ใดอยากหน้าสวยหน้าใสพี่น้องครับผมสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยพี่น้องครับผม
แม่นค่ะ
หรือจะเป็นทางเบอร์โทรก็ได้เนาะแม่นขวัญครับศูนย์
แม่นค่ะ
เก้า หก เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด แปดพี่น้องครับผมทักเข้ามาเลยพี่น้องครับผมท่านใดสนใจครับผมไปแม่นขวัญเฮามานี่ ไปล่างเห็ดพี่น้องน้ำกันครับผม
หลายลิ้นพันหรอ
ครับ